Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก หก หนึ่ง เก้า หก หก
ร่วมทางก็วางใจได้เลย Yes
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร ศูนย์ สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หก
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสัก
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ห้า หก
จะก้าวไปไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ไทยสกูตเตอร์ ดอท คอม เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย ดับเบิลยู ซี จี Diamond ลงทุนเพชรอย่างชาญฉลาด โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก หก สาม แปด สอง
ว่าฉันจะคอยดูแลเธออยู่ไหม
นายป้อมซุปเปอร์เล้ง นุ่มเด็ด แซ่บจี๊ด โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม หก สาม สาม เก้า สาม มาแล้วต้องลอง
ของชีวิตฉัน
บริษัทเรานำเข้ายางนอกรถจักรยานยนต์ยี่ห้อสวอลโลนะคะนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียค่ะ คุณภาพเนี่ยวัดได้เลยเพราะว่าโรงงานของเราเนี่ยได้รับใบรับรองจากญี่ปุ่น มาตรฐานเดียวกับอเมริกาแล้วก็ยุโรปค่ะ
ยางของเรานะคะสามารถใส่ได้กับรถเกือบทุกยี่ห้อนะคะ เช่น Stallion Centaur Legend Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นะคะ Yamaha เอส อาร์ และรถแต่งพวกแนวคาเฟ่และแท็กเกอร์เกือบทุกรุ่นเลยค่ะ
เข้าสู่อีกเบรกหนึ่งของรายการนะครับ ตอนนี้ผมวันนี้ยังอยู่กับคุณแบงค์แล้วก็คุณใหม่
ครับผม
นะครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ครับ
วันนี้คุณแบงค์และคุณใหม่จะมีความรู้อะไรเด็ดๆมามอบให้ผมแล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่บ้าง มีป่ะ
มีครับการเปรียบเทียบเอ่อ
ไอ้
soft O กับ soft down นะครับพี่
ก็คือเปรียบเทียบ Converse Jack Purcell
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่จะเป็นที่เขาเรียกกันว่า Soft O Soft Down
ครับผม ครับผม
หน้าตายังไง
ใช่
ใช่ไหม
ครับใช่
จัดไป
เอ่อตัว soft O เนี่ย มันจะมีเป็นตัว O นะครับ ให้เปรียบเทียบสองแบบ
อืม อ่า อันนี้ก็คือ มันจะเป็นเหมือนกับตัวเขียนธรรมดาเขียน
soft O ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็เลยก็เลยเป็นแบบตัวเขียนแห้งๆ ก็เลยเรียก soft O เพราะว่าตรงไอ O ใช่ไหมตรง O ที่เขา
ใช่
Converse เนี่ย มันเป็น
ไม่มีดาว
ไม่มีดาว
มันไม่มีดาวเพราะปกติแล้วเราจะเห็นเป็นดาวอีกแบบหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวนี้
อ่า อ่า แบบนี้
จะเป็นดาว เป็นรูปดาว C แล้วก็ดาว ตัวนี้จะเป็น
อ่า
O
อ๋อ นี่นะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้า soft O เนี่ย ก็คือตัวหนังสือเขาจะผอมๆ แล้วก็ไม่มีรูปดาว แต่พอเป็นอ่าตัวนี้ เป็นตัวหนา
ใช่
ใช่ไหมครับตัวหนาแล้วก็ตรง O เนี่ยเป็นรูปดาว
ใช่มันจะเป็นมันจะเป็นรูปดาวและอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น
ด้านใน อ่า
soft O
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้อง insert เอาเนาะ
ครับ
อันนี้คือแค่นี้เองเหรอนี่คือเก้าสิบเหมือนกัน
เอ่อ
เก้าศูนย์เหมือนกัน
ใช่ครับเก้าศูนย์เหมือนกันหัวหัวหัวจะสวยกว่า soft O หัวจะสวย
ซอฟโอ
ถ้า soft O นี่สวยสวยกว่า
หัวสวยกว่าครับ
ก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าแก้มบุ๋มเอ่อยิ้มบุ๋มกับยิ้มไม่บุ๋ม
อ่าใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
คือถ้าเกิดว่าอันเนี้ยคือแก้มป่อง
อืม
อ่าอันอันนี้แก้มบุ๋ม
เหมือนมันจะเป็น ใช่ครับเนี่ยครับเปรียบเทียบกับตัวนี้ก็ได้เปรียบ
อ่า
อันนี้
เทียบ
ไอตัวนี้ตัวนี้ปีตัวนี้รุ่นใหม่ใช่ไหม
รุ่นใหม่หน่อย รุ่นใหม่หน่อยครับ
ใช่ครับ
อ่ารุ่นใหม่
ดาว ยิ้มจะเปรียบเทียบชัดเจนเลยครับ
อ่า อ่า
ตัวนี้จะโอจะสวยกว่าดาวดาวนี้จะเห็นชัดเจน
อ่า อันนี้ก็อันนี้ก็ยิ่งไม่ค่อยสวยเลย
ตัวนี้จะสวยขึ้นมาหน่อยครับ
นี่คือสวย
สวยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
นิดนึง
นิดนึงครับ
อ่าอ๋อ ก็คือความสวยของมันแตกต่างถ้าอันนี้คือ soft O
soft O ครับ
soft O นี่ก็คือเนี่ยยิ้มมันจะเป็นแบบนี้
ยิ้มมันจะสวยหน่อยครับซึ่งเปรียบเทียบกับตัวนั้นยิ้มตัวนั้นจะไม่ค่อยสวยสู้ตัวนี้ไม่ได้
อ่า อ่า อ่าแต่ถ้ารุ่นเก่ายิ้มก็จะนูนขึ้นป่ะ
ใช่ครับจะนูนขึ้นมาหน่อย
ใช่ไหม ดียิ้มนี่มันก็จะนูนขึ้นมาป่ะ
ใช่ครับ
ถ้ารุ่นเก่า
ถ้ารุ่นเก่า
ถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะยิ้มลึกลงไป
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันมันมันหนาขึ้นมา
ใช่พี่
อันนี้นะครับเป็นทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นปีเก้าสิบ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เก้าศูนย์
เก้าสิบหมดเลยก็ข้อแตกต่างของปีเก้าสิบ Jack Purcell เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่าลายอะไรประมาณไหน ก็จะมีแค่ที่แตกต่างเห็นได้ชัดนอกจากสีแล้วก็คือ
soft
soft
ใช่ไหม
soft
ใช่ครับ
ที่แตกต่างจากสี
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มด้วย
ตัวนี้จะเป็นพื้นดำ พื้นดำด้วย
อ่าอันนี้อันนี้ก็คืออย่างนี้ที่บอกเรียกว่าสามยิ้ม
สามสามสาม
สามดำสามดำ
สามดำสามดำ
อ๋อสามดำ
สามดำ
สามดำสามแดงโอเค
ครับสามดำ
ก็คืออ่ายิ้มดำพื้นดำแล้วก็สีดำ
ครับผม
เป็น soft O ก็มี
ซอฟโอก็มี
ปั๊มเก้าเก้าสี่เนี่ย
อ่าเป็น soft O ก็มี
คนชอบกันต้องมีเก้า
ทำไมอ่ะทำไมทำไมเก้าเก้าสี่กับเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าสี่
ทำไมมันไม่เหมือนกัน
เหมือนเก้าเก้าสี่เหมือนผมบอกว่าเป็นตัวเก่ากว่าเก่ากว่าแบบเก่ากว่าไม่มีปั๊มแต่
อ่า
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่งนี่คือเก่ากว่าเก้าเก้าสี่คือแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าเก้าสี่คือเก้าศูนย์ครับผมต้นเก้าศูนย์ถ้าถ้าไม่มีปั๊มเนี่ยคือเหมือนยุคปลายปลายเก้าศูนย์แล้ว
อ่า อ่า อืม อ่าเลิกปั๊มแล้ว
ใช่เลิกปั๊ม
เลิกปั๊มแล้วแล้วพอพอมันปีปีสองพันสุดท้ายที่ก็ก่อนที่มันจะเลิกเป็นอเมริกา
ครับผม
ก็จะเป็นกลมเลย
ใช่เป็นวงกลม
ใช่ไหมเป็นเป็นเป็น
ใช่
soft กลม
ใช่ครับ
รอบแล้วก็เขียน Converse ยู เอส เอตรงกลมๆมาข้างในกลมๆอ๋อ
Converse ใช่ ปีสองพัน
อันนี้คือปีสองพัน
ครับผม
ปีสองพันนี่ก็คือเลิกแล้วอันนี้ก็คือปีสองพันนี่เป็นปีสุดท้ายของ Converse ยู
เป็นสุดท้ายของ
เอส เอ ป่ะ
Converse ใช่ของ Converse Made in ยู
ที่ take
เอส เอ ใช่ครับที่เทคก่อน Take over ไปที่อื่นใช่ครับ
ญี่ปุ่น อ่าก็คือจริงๆแล้วก็คือไปญี่ปุ่นมีอยู่แล้วแต่คือเลิกเลยแล้วก็เริ่มกระจายแบรนด์ไปละ
ใช่ครับ เลิก ใช่ครับ
อ๋อ นะครับก็คือเพราะฉะนั้นข้อมูลวันนี้ก็ได้แล้วแน่ๆเลยคือ soft นะครับ อันนี้ soft ธรรมดา และ soft O
soft O
นะครับส่วนที่ที่อยู่ในมือคุณแบงก์ก็จะเป็นแรกสามดำ
พื้นดำ
อ่า อันนี้หรือเปล่ารุ่นนี้หรือเปล่าที่เขาบอกเคิร์กเคิร์ก
พื้นดำ
เคิร์ดเคิร์ดโคแบน
ใช่ไหมเคิร์กเคิร์กพี่เคิร์กพี่เคิร์ดอะไรเนี่ยเคิร์ตโคเบน
ใช่ ใช่ครับ ขวัญใจวัยรุ่น
ครับเท่
ตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณปีเก้าสองป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมยุคเก้าสองตอนนั้น
ประมาณนั้นเก้าสอง
ผมฟังเนวาน่ามันออกมาใกล้ๆกันอ่ะ
เขาหล่อด้วยแหละ
เนวาน่าอ่า Guns N' Roses
อืม
อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมแล้วก็ช่วงนั้นช่วงที่เป็น
ใช่ครับ
alternative
อืมใช่ครับใช่
แรงๆเลย มีอะไรแนะนำอีกไหมอันนี้คือกล่องนี่ของมันเลยกล่องเอกลักษณ์เลย
กล่องตรงตรงตรงรุ่นของมันเลยกล่อง
นี่คือกล่องตรงรุ่นคือถ้าเป็นแจ็คเก้าสิบ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วต้องอย่างนี้เลย
กล่องส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่
นี่รถอเมริกันอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหม มีมันมีแบบพวกรีโปทรงนี้ไหมสีนี้ไหมแบบนี้ไหม
รีโป
โชว์ก็มี
เอ่อผมเห็นแบบนี้แต่ไม่ใช่งาน ยู เอส เอ ก็มีครับเป็นงานอินอินโดก็มีงานไทยก็มี
เป็นงานไทยสกรีน นะ
ใช่ครับมี
ไทยทำก็เรียกสะพานพุทธ
ใช่
อ่า
ใช่ครับต้อง
เดี๋ยวนี้มีไทม์ไลน์ด้วย
ต้องดูดีๆครับต้องดู
ใช่ไหม
ไทม์ไลน์ใหม่
ดีๆอืม
เอออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรา แจ็คเนี่ยน่าห่วงสุดพูดถูกป่ะแจ็คเนี่ยน่าห่วงสุดคือถ้าเราต้องเสียเงิน
ใช่
ราคาแพงๆแล้วเกิดเราเจอแบบ
ของปลอม
ของปลอมอ่ะแม่งปลอมยันกล่อง
อืม อืม
ป้ายแท็ก โปลอมหมดเลยอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ปลอมหมด ต้อง ดูให้ดีต้องหรือถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้ครับ
คือจะดูให้ดีไงสมมติว่าถ้าผมไม่มีความรู้เลยแล้วผมจะดูยังไงว่าดูให้ดี
อ่า
อ่าจริงป่ะ
ผมว่าหัว
อืม
หัวมันแตกต่างแล้ว
มีของไทยมีของแจ็คมี Converse แจ็คของไทยเปรียบเทียบไหม
โอ้ไทยไม่มีเลย
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยครับ
ไทย มีแต่ ยู เอส อย่าง
เดี๋ยววันหลังก็ต้องหามานะ
อืม
ได้
หา
ครับ
หามาเปรียบ
มาเลย
ได้
เทียบ
มาสกรีนกันเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยแจ็ครุ่นเก่า แม่งปั๊ม Made in ยู เอส เอ หมดไอ้ทุกอย่างแจ็คไทยแต่หัวเหอหมดเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ยผม
ใช่ ทำได้หมด
ครับ
เคยเห็นเอาง่ายๆเลย
อืม
เหมือน
อ่าสะพานพุทธอะเมื่อก่อนอะ
อืมครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้าต่อเลยสามห้า
ใช่ อืม
นั่นน่ะเหมือนกันเดียอย่างนี้เลยผมเคยซื้อใส่เตะบอลด้วย
อืม
คือใส่แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็โอเคแหละอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปถ้าไปมาเมืองคองก็เจ็ดร้อยกว่าบาท
ใช่
ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันราคาขึ้นมามันจะมีหลุดมาบ้างไหมเคยเห็นไหมแบบแจ็คปลอม
มีครับอ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งมีหลุดหลุดมาแต่ช่วงหลังๆเริ่มหายแล้ว
อ่า หายไปนี่เพราะว่ามันมันกลายเป็นแท้ไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเหมือนคน คนมันเริ่มนิยมแล้วเขาเริ่มศึกษา
อ่า
ศึกษาดูของแท้เขาก็เริ่มดูเป็นขึ้น
ก็เป็นมึงก็เลยขายไม่ได้
ใช่ครับของปลอมก็เลยเหมือนเริ่มจางๆไปแล้ว
ไม่ใช่ว่ามันกลายไปเป็นของแท้ไปไปปนอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลัวจะเป็นอย่างนั้นนะดิ
ใช่
นะก็คราวนี้ อย่างแรกที่ต้องถามอีกครั้งหนึ่งสมมุติว่าถ้าในราคาแจ็ค Converse แจ็ค Purcell ดำสามดำเนี่ย
ตัวนี้
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้มือหนึ่ง deadstock
มือหนึ่งเลย
มือหนึ่งเลยพร้อมเนี่ยป้าย tag อะไรครบ
ป้ายเพิ่งพิมพ์เมื่อกี้นี้
ป้ายเพิ่งพิมพ์มาเลยครับ แล้วก็กล่องอันนี้คือครบๆเลยอยู่ที่หมื่นเก้าครับ
อ่า หมื่นเก้า
แต่มันจะมีตัว soft เขียวอีก soft เขียวนี่โดดขึ้นไป
soft เขียวที่แปดศูนย์
ใช่แปดศูนย์จะสูงขึ้นไปกว่าตัวนั้นตัวนั้น
มา
สูงขึ้นมาหน่อย
ราคาก็ยังยืนยันอยู่นะในในในเทปนี้เราก็ยังยืนยันกันอยู่ว่าเรื่องของราคาเป็นเรื่องของความพอใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอใจ
คุณพอใจซื้อคุณซื้อคนขายพอใครขายแล้วตกลงกันได้คุณก็ซื้อแค่เราบอกราคาทำไมถึงต้องบอกราคาในรายการก็เพราะว่าเพื่อเป็นประมาณว่าอ่ะ
ใช่
ระดับ ไอ้อยู่ประมาณนี้ถ้าเจอถูกกว่าก็ถือว่าซื้อได้แน่นอนอ่ะคราวนี้คุณแบงค์ปกติแล้วคุณแบงค์ขายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ก็ซื้อได้
อ่าเซ็นเตอร์วันครับ ห้าง
ซึ่ง
เซ็นเตอร์วันเลยใช่ครับออกจากลิฟต์ออก
ห้างเซ็นเตอร์วัน อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ชัย
ใช่ครับอนุสาวรีย์ชัยออกจากลิฟต์มาเจอเลยชั้นสาม
ชั้นสาม
ครับผม
อ่า
อ่าแล้วก็ลงในเพจ ไอ จี
อ่าแฟนเพจมีแฟนเพจด้วย
อ่ามีแฟนเพจด้วย
มี ไอ จี ด้วย
ใช่ครับชื่อเดียวกันเลย
ชื่อ
แบงค์ underscore vintage con
Bank B A N K
B A N K แล้วก็
underscore ขีดล่างอ่ะขีดล่าง
underscore ขีดล่างแล้วก็ vintage
Vintage
แล้วก็ con C O N
ติดกันเลย
ใช่ครับ C O N แค่นี้
แค่นั้น Bank underscore vintage con
ใช่ครับ
ก็คือมีทั้ง ไอ จี มีทั้ง Facebook แล้วก็ปกติแล้วถ้าเกิดอยากจะมาดูของก็เซ็นทรัลวันชั้นสามอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับ เซ็นเตอร์วัน ใช่ครับ
มีส่งมีอะไรปกติเหมือนกันทั่วไป
ก็โทรมา
ถ้าคุณไว้ใจเราคุณโอนเงินมาเราส่งให้แน่นอน
ส่งให้ก็ได้ครับหรือว่าจะมานัดรับ
อ่า นัดรับก็ได้ที่ที่เซ็นทรัลวันหรือจะมาที่ร้านเลย
นัดรับก็ได้ครับ ใช่มาที่ร้านก็ดีครับให้มาดูของด้วยจะได้ถูกใจค่อยซื้อไป
นะเผื่อจะได้มากกว่านั้นเพราะว่ามีเห็นมีเสื้อด้วย
ใช่ครับมีเสื้อ
มีเสื้อไอรอนมีอะไร มากมาย
ก็เอามาให้เสริมๆให้มันดูเหมือนเป็นร้านหน่อยครับ
อันนี้เพิ่งเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดครับเพิ่งเปิดครับ
เพิ่งเปิดใช่ไหมครับ ก็ดูดีนะผมว่าแล้วแล้วคุณใหม่เหมือนเดิม
ครับผมก็
แนะนำหน่อย
ในเพจครับ วี พี จี ห้าสิบ S ถึง เก้าสิบ S Shop ครับผมหรือ Facebook ครับวีรชัยปานคีรีเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวพวกพี่ก็ขึ้นให้นะ
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านล่างนะครับทั้งคู่เลยนะครับคุณแบงค์และคุณใหม่
โอเคครับ ครับผม
ข้อมูลดีๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ดูอยู่นะครับหรือแม้กระทั่ง คนที่มีความรู้เรื่องรองเท้า Converse อยากสนใจอยากจะมาแนะนำข้อมูล อยากจะมาบอกอะไรเราอยากจะแนะนำข้อมูลให้กับคนดูรายการถ้าคุณมีความรู้คุณมีของคุณติดต่อเข้ามาได้นะครับเอาเข้ามาโชว์กันเอาเข้ามาบอกกันเอาเข้ามาแนะนำกันการเล่นมันถึงจะสนุกอย่ารู้คนเดียวอย่าเล่นคนเดียวอย่าเก่งคนเดียวมันไม่สนุก วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ